แถวว่าไหนเหรอ
เนาะ ดึงบ่อยู่บ่เซาพร้อมบ่
เออ บ่เซาตีนเซามือ อันเด็ดติดมือยายสามเทื่อแล้วเด้อ ได้ติดเบ็ดมาเนี่ย
บ่
นี่เนี่ย ติดมือเนี่ย
เราเฮ็ดจั่งใดออก
ก็มื้อแลงค่ำมื้อแล้วจั่งมาหาหมอให้หมอ
ออกบ่ได้
บ่ ว่าห้องไหนยายนะ
โอ้
เอาออกบ่ได้ ปาดขาไว้เนี่ย เนี่ย เห็นบ่นะเนี่ย
เด้
เนี่ย
โอ้
เนี่ย
นั่นดิ ให้หมอผ่าออกให้เลย
ดึง
หมอดึงออก
อดเอาเด้อยาย
ของดึงบ่ออก มาหาหมอ หมอดึงออก
เจ็บดิ ระวังดิ
อดเอาเด้อ
ย่านเจ้าของเจ็บอ่ะ
เออ อันเขาว่านะเนาะ เจ็บก็ยายอดเอาเด้อ เออ ยายอดเอานะ
<laughs>
ยายกุมเบิดมือแล้ว แม่นบ่
เหม็นเลยนะยาย เออ เห็นบ่ล่ะ หางแดง เอ้ย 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 ไปอยู่อันห้วยโป่งกันจังซี่น่ะ รอคุบปลาให้เพิ่น
อยากก็เอาปลาโลดหนา ถุงหิ้วก็มีอย่างดี อยู่นำนี่น่ะ ถุงหิ้ว
เนี่ย เห็นบ่ล่ะ ได้คืนแล้วเนี่ย ให้ทานไปแล้วอ่ะ
คันบ่ทานบ่ใช่ได้ดิ
เอา ไม่ยังนะ ไม่ยังเด้อ ดึงนะ
เอา
เอาบ่
เอา เอา
โอ้ย ลอยนะ เอา
หนากว่าเนี่ย
โตงามๆ เลยนะ บ่แม่นกำลังอีทอดเกล็ดนี่นะ อีทอดครับ นี่นะ
อย่าลืม ทอดไปทอดช่างแล้ว
เออ เห็นบ่ ได้กำไรแล้วนะ ปูคือกำไร แม่นเด้ คันทานไปแล้วได้คืนมาเท่าตัว
อยู่เนาะ อันหาบ่เป็นก็ที่บ่ได้กินก็เป็นไห้วะเนาะ
ครับ
ก็กินนำกันเนาะ คนกัน
อยากกินหลายอยู่ดิ
อยากกระโดดก็ขอว่านะเนาะ อยากก็บ่ให้กินก็โทษ ว่าที่เฮามื้ออื่นมาตีก็จะกินได้หรือบ่ได้
บ่ได้แล้ว ตีบ่เป็น
แต่เฮาตีเป็นแค่ว่าบ่ได้เนาะ
แม่น
อันผู้บ่เป็นที่ได้จังได๋ เพราะว่าเฮาตีตั้งแต่หนุ่มเฒ่าเฒ่า มันก็ยังบ่กินของเฮา เด็กเกาะมือสามเทื่อ
ยิ่งเป็นเด็กในใจฮ้อน เดี๋ยวก็ยก เดี๋ยวก็ยกเนี่ย บ่รอแล้ว
เบิ่งดิยัง เด็กเกาะก็เอาติดไว้ไงๆ เพราะมื้อแลงไปบ้านหัวจังหาหมอ ทำไป
ทุ่มเท
คนแท้
คนจริง
เห็นหอยเยอะเนาะ
เอา
คนแท้เนาะ
กลับบ้าน บัดกลับบ้านไปให้หมอติ เอา
ไปหาหมอเปี้ยนนึงเลย หมอเปี้ยนบอกว่าไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปหาหมอทิพย์ หมอทิพย์ดึงลูกไข้ โอ้ย ดีใจหลาย
เจ็บบ่ล่ะ เจ็บ
อดเอา
ก็ยังบ่เข็ดบ่
ของมาก เจ็บก็อดเอา
เจ็บก็อดเอา เอา ยาย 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 โอ้ แต่ละหยุดแล้วจังโยก
<laughs> แล้วก็ โอ้ ทกกะก็เบิ่งกินแต่เบิ่งเด้อ ยายจะทุกข์ละ <laughs> บ่ทัน
นี่ นี่ ปูแน่นอนเนี่ย
นี่จิ
ครับ ขึ้นมาโลด แม่นโลด มาลากไป
ลากไปหาไม้ดิ
หาไม้ เออ อันนี้ไป เอา ยายเอาให้แน่ดิ ปลาหยังเนาะเนี่ย
ได้คืนแล้ว เอาดิ
เออ ให้ทานไปแล้วก็จังซั่นน่ะเนาะ
ให้ลูกให้หลานไป เป็นร่างยากเลย ที่บ่ให้มันจังได๋
บ่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ดิ ยังแบบเสีย <laughs> แต่อย่าไปให้หลายล่ะ
อ๋อ บ่ให้หลาย เฮาบ่ได้หลาย คันเฮาได้หลาย เฮาให้หลายกว่านั้นก็ได้ อย่างเฮาได้เต็มกระติบเลยเนาะ
อ๋อ ถ้าล้นนี่ผมเอาแท้ เอา ยาย เอา จับคันเบ็ดกะบ่ถืก โอ้ย เนาะ
คันเราได้ดีเนาะ
เออ
ทำบุญ
ปลากินดี ยังบ่ลงเชิง
เออ ยังบ่ลงได้ เฮียยังบ่ได้ใช้เฮียแล้ว
เอา เดี๋ยวก็ไปกินอันนั้นนะ
มันน่ายากกว่าขาวเนาะ ที่ได้เอาให้เบิดอะ
ปลาหลดหากินยากเนาะ
มันยากกว่าขาวให้เบิดก็ได้นะ
อันนี้ปูเดี๋ยว
บ่ให้มันน้อยเดี๋ยวให้เบิด
ถึงเขาฟังเนี่ย
ปูนะเนาะ
แล้วเขาฟัง เห็นรถ
แท้ๆ ปูแท้
เป็นปลาหลดแล้วก็เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ปลาหลดหลายจังเนี่ย ผมว่าเนี่ย
ที่บ่ได้มาอีกเดี๋ยวนี้นะ
มา มาโลด
ซื้อขี้เหงื่อมานั่นเนาะ ซื้อขี้เหงื่อ
วังหั้นมีแต่ปลาขะแยง
มื้อนี้บ่ค่อยมีเนาะ
มื้อนี้บ่มี
นี่บ่หลายตัวมื้อนี้ปลาขะแยง
วังน้ำขึ้นมาฮอดเถอะ ได้แต่ปลาขะแยงกัน
ปลาขะแยงน้อยเนาะ
ครับ
ตัวน้อยดีๆ ไปละ
โอ้ กินกับข้าวนี่โตละคำแล้วเนาะ
ดีเลย กรอบๆ เนาะ
เอา ยาย มีหยังเนี่ย เนี่ย ต้องซื้อแว่นแล้วดิเนี่ย ต้องไปตัดแว่นแล้วดิเนี่ย เอา เอา ยาย ยาย <laughs> พอเถอะ
กองเชียร์ ระวังกองเชียร์
เกาะเปลือกตาอยู่ โอ้ เอาดินะ ยิ่งกว่าเกาะมือเลยนะ
เดี๋ยวที่เราเอาให้ กองเชียร์เกาะตา
นี่เข้าแล้วเห็นบ่ ปูมากวนทางที่แล้วเด้ ว้าว ว้าว อันนี้อีก นี่ อันนี้อีก เอาอันใดอะ ผมดึงซอยบ่ เอา ลากค่อยๆ คือปู เนี่ย มันปลาหยัง ปลาขาว ปลาขาว ปลาสร้อย ปลา ว้า ยาย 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 อันนั้นปูดินะ นะ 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 ปูหรือปลาหลดนะ นักกว่านะ
เออ มีแต่ปูเข้าแล้วปะเนี่ยเนาะ
กวนจัง
กวนใจจังบ่ ฟาดเรียบ บ่จง
กวนแท้ เราหัวปูเนี่ย ให้พวกปลาหลุดใหญ่บ่เหลือตัวเด้อเปียง เอาบ่เหลือตัวที่เท่าเด้อวะ เอาให้เจ้าพี่นุ่มเอาไปกินเลย
โตส่ำ 2 นิ้วอย่างเนาะ เอาโคตรไอ้ปู่ย่าตายายปลาหลดหัวบ่
ผู้เฒ่าอ้อนอยู่ตัวเดียวนะ พวกคนนั้นน่ะ
นี่ มัน
ว่าจะปูหอยก็ได้
หอยก็กิน
เออ
โอ้ย
บ่ปลามันบ่ขนาดนั้นหอย
ปูทั้งหอยกวน
กินทุกอย่าง
เอาทุกอย่าง
โอ้ย กระเทียมกดเดียว
โอ้ย คุ้มแล้วอย่าทายยาย ได้ทั้งปูได้ทั้งปลา แต่ยังบ่เห็นปลาหลดเนี่ย
อยากเห็นปลาหลดไงเนาะ
อยากเห็นปลาหลดเนี่ย เอา ดึงเบิ่งก็ แน่ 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 ยาย ยาย โอ้ย
บ่แม่นปลาดอก
ปลา ปลา
ปลากินแล้ว
เห็นบ่ เอาเร็วๆ เอาสินี้ นี่ อันนี้ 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 จับไปทึกกันดิ
นี่ก็
เสียแต่เมียไม่ดี
แม่นหยังเนาะเนี่ย
เนี่ยเขาขี้กระเดียนก้อมจะได้หยังเนี่ย
แม่มาอีกแล้ววะ ยันจะเป็นขย่งนะตรงนี้เนี่ย ป้านั่นเนี่ย ทอดด้วยนะ แต่ก็บ่เนี่ย อาจจะเป็นปู <laughs> เอา ยาย คันสั้นเลย เอา โอ้ย สามคัน โอ้ย เอาอันน้อยๆ นะ <laughs> ของกันสามคันเลยอะ เอาคันใด เอา จักตัวก็ เอา เอา จักอันก็ เอา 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 คล้องกันก่อนนะยาย มันคล้องกัน
เนี่ยเบิดซ้ำ
โอ้ นี่ไปจบๆ อยู่นี่
ตัวเนี้ยมากินให้ยายเฮาเบิ่งเด้อ ที่เขาปล่อยบ่เนาะ
ฮะ ปลาน้อยนะ
โอ้ย ไปกินดองของนั่นก็กิน อันเจ้าเฮานะ
ยาย ปู
กา กูให้กินเหล้าจากคน โอ้ย กินผู้เดียว เนี่ย แม่
ดีไว้ มันกินอะไร
แม่กินน้ำ กินแม่นผู้เดียว
แซ่บอยู่ผู้เดียวปะ
นี่ใส่แก้วไว้เขาก็กิน เขาผู้อื่นเขาย่างมา เขาสิเอามาให้ เขาก็ยกของเขาขึ้นมาอ้างเขาว่า เออ กินอยู่นี่แล้ว
มีแล้ว บ่อั้นว่าติ บ่อึดว่าติ
เออ
เอายาย
จ้า กูให้กินน้ำเฮาก็ได้ เขากินผู้เดียว ยังสิเอามาให้เฮาเฮ็ดหยัง
ขวดเดียวก็ยังบ่เบิดบ่
เขาก็ยิน
ดีวะ ยายชนแก้วดิ เหรอ
เพื่อนเขาเยอะแหละ
โอ้
เขาบ่ไปหาเขา อยู่ต่างหากใครต่างหากมันจะได้กินหลายวะ
เอาไปให้เขากินน้ำก็เบิดวะติ
แม่มันอยู่ผู้เดียวนะฮะ ดีกันตัว เขาที่เอามาให้เขาก็ เออ ของเขามีแล้วเนี่ย เนี่ยเขานะ
อันนี้ก็เมาแล้วดิ
ปลาอีหลีที่ไหนเนี่ย
ปลา
มันเบาๆ นึง โอ้ย จ้า
ฮะ
ยายช่างเอาเบ็ด ยายช่วยนะ
เอา มันเป็นปลาหยัง เอาขึ้นมาให้เบิ่งดิ เอา อันนั้นละดีเนี่ย โอ้ย ยังบ่ได้เอาลงจักอัน
เดี๋ยวลงอยู่ไหนเนี่ย ไม่เหลือนะ เนี่ยหั่นก่อนเนี่ย เนี่ยบอกน้อยๆ ก่อนเนี่ย
บ่
เนี่ยอัน
ขี้กุญแจ
เออ หอมกินอะไร
อ๋อ ก็ยังว่า แม่นแม่นแม่น
มันทำไม่ได้เนาะ
สมพอดึงดีนะ
ลองกินนะหัว ของเนี่ยว่ามันที่เนี่ยบ้านเขาก็เอาเนาะ
ลองไปขวดเบิ่งนี้
น้ำกะนาวนี้ก่อ นี่นั่นยายไปขวดเองได้
เสื้อก็น่าขวดกลับบ้านเนี่ย
ไปขวดกันเถอะ เดี๋ยวที่ไปซื้อ ที่ไปขวด
เฮ้ย ยาย
คันขวดได้เขาก็บ่ได้ซื้อ คันขวดบ่ได้เขาก็ไปซื้อเอา
คันมันตอดมัน แน่ อันแน่ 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 <laughs> ตัวเดียวนี่นะ ตอดไปตอดมาอยู่เนี่ย ปัดไปปัดมา ปัดลงห้อง
หักลงก่อนนะ
เห็นแล้ว ได้คืนแล้ว เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ เฮ็ดบุญไปแล้วอ่ะ
บ่ต้องเสียเลยของเขาเนาะ
แม่น แถมเหยื่อเขาอีก เอ้ บ่เชื่อแต่อย่าลบหลู่เด้อ เรื่องแบบเนี้ย มาทานให้ผมจักกระติกเด้อ
โอ้ย ห้าตัวก็พอ มันไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย ลองได้ ยายได้เปลี่ยนกระติกเลย เดี๋ยวเท่านั้นก็กินมาเบิดดอก
ครับ
ยายอยู่สองคนกับตา
อ๋อ
มื้อนั้นยายได้ 10 ตัวอีเหรอ ต้มตากินเบิดห้า
เด้อ
แต่เขา 80 กว่าปี
โอ้
กินห้าตัวแม่ ยายกิน
ตัวเดียว <laughs> แสดงว่าเพิ่นยาก ยาก ยากหลาย ครับ
เมื่อวานนี้ไปซื้อปลาหมึกกับกุ้ง 100 นึง
ครับ
ให้กิน
ครับ
ซื้อเอาเองตลาดนัด
ครับ
83 ปีแล้ว
โอ้ เอาอย่าให้พวกนั้น
กินดีดี แล้วก็กินงัว
กินงัวนะ
กินงัว
โอ้ 80 กว่ากินได้ เออ ยาย
ไปซื้อเอง
เหรอ
ซื้อพวกต้มเรา
80 กว่ากินได้ก็ถือว่า
กินได้ดีๆ อะ
แข้วยังดีอยู่
อัน โอ้ บ่ใช่น้อยดอกเว้ย อันกินนะ ปลาหมึกปลาหยังจ้ะ เวินๆ เวินๆ น่ะ อันใส่คำนึงคำนึงนั่นเรากินอะ
ครับ
ยายนี่ โอ้ กิน
ได้บ่
ได้สามสี่ตัว
เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ยายได้กำไรจักโตแล้วเนี่ย
<laughs> ดีก็บอกให้หลานก็
แม่น เอา เราเป็นหยัง ปลานะยาย
หลานก็เมียให้ เบิดแล้วล่ะ เมียหลานนี่ก็ได้ มันก็ที่ว่ากันเนาะ ยายท่านใจดีจัง
ใจดีจัง
เด็กน้อยเนาะ
ครับ
เออ แต่ว่าเทียบเนี่ยเป็นยายก็เทียบให้ก็ละ ย่านเขาก็ได้
<laughs>
ย่านเขาได้ ย่านเขาทุกข์เนาะ เขาได้ทุกข์เขาที่ดีใจเด้ ย่านเขาเนี่ย
เอายาย อันนี้
แล้วเขาก็ยังดีใจ ทุกข์เนาะ
โอ้ย ดีใจจังเนี่ย แต่น้อยก็ไป อันติดกับหน้าเนาะ โอ้ย ไปได้ปลาขาวน้อยยังดีใจนะ โอ้ย ติดไม้อะ บ่ขาดติยาย
เนี่ย
ไม่
ขึ้นแล้วนะ บอก
เอา ได้เห็นครบรถละ พอละ เอายายอะ
หลานบอกเนี่ยให้ก็แล้วนะเนาะ
แม่น แม่น
ได้งานเมียเขาก่อน
ต้องไปหาซื้อเนี่ยขี้กุญแจ เอายาย อันสุดว่ะ บ่เบิดละทีเนี่ย
เนี่ยเบิดแล้ว ที่มากินของกันเบิดนะ
อ๋อ พอดี
แล้วกินดองเขา เขาว่า 6 โมงใช่ ก็ไปก่อนเขา คนแม่ <laughs> มึงอย่าคน เขายังว่าไป เขาว่าให้ไป 6 โมงนะ
เอายาย ดึง เฮ้ย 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 อีกแล้ว เอ๊ะ บ่ฟังแต่เว้า
เขาไปถ่ายรูปกับฝรั่งเนาะ
โอ้ย สิโม้ถ่ายรูปกับฝรั่ง
เออ
เอา
ไปก่อนเขาหลายเนาะ แล้ววันนี้เขาก็เลยจับไปถ่ายรูปเนาะ
โอ้ ฝรั่งอยากถ่ายรูปนำ
เออ โอ้ ไปก่อนหมู่เด้ เขาซื่อสัตย์อะ
โอ้
เขาซื่อยังซื่อสัตย์อีกอะนะ เขาว่า
เออ เนาะ ยาย เอาอีกแล้วยาย
เนี่ยบอกเอามาให้เลย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ไปทุ่มนึงสิ
ไปเป็นทุ่ม 2 ทุ่มนะ มื้อนะ
โตไปก่อนหมู่
โอ้ย ก็ขี่รถบ่เป็นย่างไปเนาะ
โอ้
ไปก่อนค่ำ มันมาก็มากับหมู่เขา ไม่ใช่ไปผู้เดียวเฉยเลย ได้เดี๋ยว
ปวดเด้
ฝรั่งเอาไปถ่ายรูปนำเลยเนาะ กับผัวกับเมียเขาดีเนาะ แล้วเขาอีกคนนึงมันบ่ล่ะ
ครับ
สาม
อ่ะ ยาย เอาอีกละ ยาย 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 เอ้า โอ้ยหนอ
บ่ ยังบ่ดี
เอา มันยังกินบ่ดี โอ้โห อันนั้น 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 โอ้ย โดดแล้ว ปลาโลด ปลาโลด มึงนึงเนี่ย
ยังดีดออก
โอ้ โอ้ ดีดเหนียว ดีดขึ้นมาถึงเชีย
อย่างนั้นน่ะ มันบ่โทษมันก็ดีดบ่
เอา มันไหลมา ไหลมา ไหลมาเชีย
บ่ได้เบิ่งแล้วว่าของยาย
โอ้ย เบิ่งแต่ทางนี้เนาะ
เออ หาเบิ่งแต่
แต่เสียดาย เฮ็ด โดดขึ้นมาเฮ็ดเป็นโตน่ะ
มันอย่างนั้นนะ
กิโลโดด
มันดีดแล้ว
ไหลจืดมาเชีย ไหลมาสองสามคืบพุ้นน่ะ มันดีดแล้ว
เสียจะย้ายเด็กเนาะ
ดีดขึ้นมาทางเทิงเชีย จิ๋วน้ำเชีย โอ้ ครับ เป็นตาเสียดายนะ มันกินแล้ว
บ่หกมันก็ดีดออกเด้ดีดออก
อันนะ โอ้ มันไหลตั้งโดนเว้ย
มันติดเบ็ดเฮา
โอ้
มันติดเบ็ดเฮาแล้วนี่มันก็ดีดออกเหรอ
นี่ ขะแยง ขะแยง บ่จับดอกผม
เดี๋ยวอันบักน้อยๆ หั่น คันถ้ามันมาติดนี่ เฮาขอเนี่ย มันก็บ่จะที่ห่วงนี่นะ
บ่ห่วงแล้ว ได้ปลากินนะ โอ้ ปลาค่อยาย ปลาค่อน้อยนะ
มันต้องเอาให้ยายจักตัวสองตัวเด้ มันก็ต้องให้เนาะ
ให้ เด็กน้อยมันเคยได้กินกับเฮา
ยายบ่ขี้ถี่ดอกกะเตี้ยเนาะ
เนี่ย
คันเฮาบ่มีเฮาก็ขอมันเอาวะเนาะ
ครับ
สิเป็นหยัง บ่ขอลูกขอหลาน ที่ให้ยายไปขอให้ เขาก็ว่า
<laughs>
ยายก็ขอบ่เป็นเดี๋ยวละ อันนั้นล่ะ เออ รอเอาของหลานอะ
เอา บ่แม่นรอดอก แลกเปลี่ยนกัน
อ๋อ มันเฮาได้ เฮาก็บ่ใช่ว่าสิบ่ให้มันนะ
เอ้า
มันบ่ได้เงินดอกคุณ บ่อาจได้เนาะ
อาจสิได้อะนะ แต่โดนๆ อาจสิได้
ได้นะ ก็สิบ่ได้หลายเนาะ ก็สิบ่ได้สู้เฮาดอก
ครับ โอ้ ได้ฮอดใบไม้ บอกยายนะ เบิ่งนะ
มันดิ้นได้ไหม
ก็บอกปลานะเบิ่ง
ซูนๆ ให้มันดิ้นได้ไหม
โอเค พอละ
เออ ถ้าโดนนะให้จนได้ท่าอีพอ มา
เออ เออ เออ
มาแต่คนได้
โอเค ได้ละ
มาแต่จักโมง ถ้าหาอยู่เนี่ย บ่ได้หาเทื่อนะ
ใช่ ไปไว้เฮ็ดปลาเจีย ปลาแห้ง ปลาอันไว้ทอดกินแซ่บๆ
ก็จะมามื้อเดียวเท่านี้